อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่น Family ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เช้าเนี่ยตอนวันนี้ตอนนี้นาฬิกาอยู่ที่หกโมงสามสิบค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆผู้เฒ่าผู้แก่กำลังจะใส่บาตรนะคะอยู่นี่ก็รอรับหญิงดาอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอหญิงดามาแป๊บนึงนะคะ อ่ะมาพอดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย เสียงยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่เลยนะ เพราะว่า
อันนี้เสียงสองค่ะ
เสียงสองนะคะ ลุงเดชบอกว่าทำอะไรกันทำไมทำไมเสียงเป็นแบบนี้เพิ่งตื่น หรือว่าเพิ่งนอน
โอ้ย
ที่บอกว่าเพิ่งนอนหรือเพิ่งตื่น
จัก
ไปเอาไปซื้อซีนนะคะหมดเลย ไปซื้อซีนมาให้สาวก่อน
ไปพวกเราก็ซื้อซีนมาซากัน
โอเคค่ะ
โอ้ย
นี่บรรยากาศ กำลังจะใส่บาตรกัน
กำลังเย็นเย็น อากาศเย็นเย็นแล้ว
อ่าวันนี้อากาศก็เย็นจักหน่อยเนาะ
อืม สบายสบายเลย
ไปเลยค่ะ
บรรยากาศบานๆเนาะ อืม
บรรยากาศบรรยากาศ
สวยเนาะโอ้ยจุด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  ปาดอันนี้เขากำลังสีได้เกี่ยวเนาะ
จะได้เกี่ยวฟังนี่เกี่ยวฟังแล้วนะจ๊ะหลังกับฟังนี่กำลังเกี่ยวนี่บรรยากาศตอนเช้าอากาศหนาวเนาะเย็นแล้วเด้อนี่
อืม อากาศเย็น
ประมาณกี่องศานี่ ประมาณยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบสองยี่สิบสามกำลังสบายสบาย
สอง
โอ้ย เบิ่ง
กำลังสิได้สัมผัสอากาศหนาว
หนาวหนาวบ่ มันหนาวหรือมันนอนไม่
มันนอนไม่
มันไม่ได้นอน <laughs> ถนนบ้านๆเขาก็เป็นประมาณนี้เนาะ
จ้า อ่าเดี๋ยวน้องฝ่ายจะพาไปซื้อซีนร้านแม่บ้านนะจ้ามื้อนี้เดี๋ยว
เออ
ซื้อซีนมื้อนี้ขาย สาวๆขาดลุงเด่นไปอยู่สาวๆขาดเนี่ยหลายวันแล้ว
เออ
วันนี้น้องฝ่ายจะเป็นคนจัดให้เลยปะไปเลย ถึงแล้วไปเลยเอ้า
เจ้า
วันนี้มีซีนมาเนาะก็เป็นตะเลียนหน่อยๆนึง นี่
อันนี้เขามาแบบบ่ได้นัดหมายบ่
ค่ะ มาแบบไม่ได้นัดหมายเพราะว่าพวกอันน้องฝ่ายบ่ได้มีเบอร์แม่ม่านไว้มีแต่ลุงเด่น มีจีนก็แม่สวัสดีค่ะ
เจ้า
โอ้
มาเองแต่วันนี้
วันนี้มาเองลุงเด่นบอยู
เล่นบ่อยู่
่ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
จ้าอู้จีนไปไปเยอะแล้วเนาะแม่เนาะวันนี้ค่ากี่ตัวเจ้า
เจ้า วันนี้ข้าวตัวเดียวบิ
อืมสวยๆอยู่
ตัวเดียวนะคะเอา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 แบบจูคือเอาแบบลาบเอาจิ้นลาบอะเนาะ
เจ้าวันนี้
เอาสิ้นดาบเด็กก่อน
นี่ล่ะ
เอาจิ้นลาบนะแม่
เอากำลังนี่บ่ขายเดี๋ยวนี้บ่ ซอยจู้ก็
อ่ะเอาสาวๆว่าเนอะ
เอาสาวๆว่าอ้าว
บถนัดจะได้ซะ สาวๆอยากได้ขาล่างหรือว่ายัง
เอาขาลังนี่บ่ล่ะ
เอาไหนก็ได้
อันนี้เนาะเป็นเป็นไป
นะอ้าวไอ้ตัวเล็ก
ค่ะ
จู้เนาะ
เจ้า
เอาไปจูดนะคะ ผมได้เอาไปจุ
จุ
อ่านี่แม่มันอู้สีงามๆทั้งนั้นเลยจ้านี่
อุ้ยลินนะ
วันนี้ตาคนกินมาเอาเองเลยนะ
วันนี้ผ้าผ้า
พาพาคนกินมันเลยเนาะ
ผ้า คนกินมาเลือกเองเลยว่าจะได้แบบใดหรือว่าสิเอาสัน
สันมันหมดแล้วลูก
หมดแล้วแหละเอานั่นก็ได้แม่
อืม
อันนั้นก็ได้อันนี้ก็สวยอยู่
สาวๆลุงเด่นบ่อยู่ลุงเด่นอันติดธุระพาแม่ไปหาหมอเจ้า
โอ้สาวน้องเย็นไปไหนแม่ อ๋อ
ค่ะ วันนี้สาวๆลุยเองเลย
วันนี้สาวๆดูเองเลยหัวไปกันก็ว่าตีบ้านแม่
เจ้า
ที่บ้านกับคุณยายน่าจะที่บ้านกับ
<laughs> ที่บ้านนะเจ้า
บ้านเนี่ย
คุณยายแหล้วเนาะ
เดี๋ยวจะล่องตาเล่ มาซอยจุยามเช้าเบิ่งค่ะที่ว่าอุ้ยเบิ่งตับแน่พุ่นน่ะ
ห้องนั่งเล่นตรงเนาะ ตับอ้าวตับสวยวันนี้
ตับสวยตับสวยตับบักใหญ่นึงถูกใจ
ตับสวย
ถูกใจสาวๆแท้เพิ่น
ตับสวยตับสวย
คันแท้หน้าบ่อีหยังนั่น
ขอผ้าเช็ดหน้า
สบายนั่ง
ผ้าเช็ดหน้าผ้าขี้ริ้วใน
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอผ้าขี้ริ้วใน
หน้า
ผ้าขี้ริ้วในอำเภอ
อำเภอ
ผ้าเช็ดมือ
อีกแล้ว
บอกผิดเลย
ว่าบาปแล้วเนาะอีหยังก็ได้
ผ้าเช็ดมืออัน จะเอาวางไว้อีเขาเจ็ดมือหน่อยเนาะ
ผ้าเจ็ดมือ <laughs> อีแม่มาเป็นผ้าเจ็ดมือนะ
วางไว้อี หนูกล้านะสิถ้ามันหันอีนะโอ้ว่ะขอเจ็ดมือหน่อยแล้วว่ะ ใจว่ะเหมือนว่ะ
เออมันเหมือนเธอเนาะ
เออ เหมือนว่ะ
โอ้นี่มีตัวต่อ
โอ้คักแน่แต่ลุงเด่นสิว่านี่เตะลุงเด่น
เออ ถ้าห้อง
โอ้สาวๆมาซื้อ สุดยอดคือกันเลย
วันนี้สาวๆมาซื้อ
ค่ะ
สาวๆมาซื้อกับบอกแป้ลุงเด่นเนอะแต่น้องลุงเด่นบ่
เออนั่นนั่น
ลุงเด่นบ่มาแม่มันก็จัดให้อย่าบ่
เออ
เออจัดให้คือเก่าเนาะ
แพ้กันเด้อเด้อ
อ้าว
เพิ่นน่ะ
บ่บ่แม่นกับลุงเด่นซื้อได้ผู้เดียวเนอะเนาะ
สุดยอดเลย
สาวมาซื้อกันได้ลมเลยยามลงอ่ะ
วันนี้ลดแหมแล้ว
อันนี้
มากระแถมฮื้อนะได้บักลายหนึ่งหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะเจ้าค่ะเดี๋ยวป้าสาวๆ
จ้ะ
สาวสาว
ไปลุยเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฮะ
อ่ะอันแม่จิ้นอันจิ้นลาบนี่ตะไดก็
จิลาบนั่นแปดร้อย
แปดร้อยแล้วก็ อันนี้สองร้อยจ้ะไปแล้วกันเนอร์แม่เนอ
แกงสองร้อย โอเคค่ะ
เจ้าเจ้า
ร์
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณนะเจ้า
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าจะมาเรื่อย
นี่
เอ้ย
ไป กลับบ้านไปลาบกันค่ะไปซ่ากัน สวัสดีค่ะตะเล่มาแล้วมาแล้วโอั
อ่าสวัสดีคร
้
บแฟนครับไอ้
ขาดมาได้
ๆโชคดีโชคดีเฮา
โชคดี
ลุงเด่น Family ทุกท่านนะ
มีสิทธิ์
มาเมื่อนี้
หญิงดาก็ยังหาหากองนาอยู่ใส่มันเศร้ากองนาว่าอยู่จักคน
อ่าโดนแล้วโดนแล้วเมนูนี่นั่นนี่บ่ได้
อ่ะ
เฮามี
พ่อ
เปิดเลย
สิทธิ์
แม่มั่นว่า
อือหือ มา
อันลุงเด่นมันซื้อน้องฝ่ายมันซื้อก็ได้ซ้ำกันว่าซั่น
กันได้คือกันอยู่
อ๋อ ก็ต้องพิเศษด้วยกันล่ะนี่แนะนำโอ้
อ่าสวัสดีค่ะยายทาน
ดู
จ้าสวัสดี
โอ้ยตาย
นี่ค่ะ
โอ้ ก่อนสิ้น
นี่
ขาล่างยังแน่นๆเปียๆเลย
เห็น เฮ้ย
โอ้โ
ขาดอยู่ได้ผู้หนึ่งเด้อ
ขาด
ห
เนาะ
ผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งอยู่
ผู้เดียว
ติด
ไหนล่ะน้องพิม
น้องพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
พี่พี่บาดานเดี๋ยวนางเอกสิมาอัน
สมทบทีหลัง
สมทักที่หลัง
ทีหลังทีหลังย่ำใดน้อเนาะเนาะนี่
มาเด้อ
นี่
มาซาบ่เหลือเด้อ
พูดนะ เป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเลยนี่
<laughs>
ยินข่าวว่า สร้างยำเฮ้ย สิงกัดเรามาเพื่อนนี่
<laughs> สิงกัดก็ได้พูดแล้ว
สัตว์ป่ากระทืบ
สิงกัดเอาตีมาเพื่อนนี่
อะ
อ่ะตะเลจัด
มามื้อนี้
เซตยัง
เลย
อันนี้ก็
ลุงเด่นบ่อยู่มื้อนี้จัดจุเลยมื้อนี้
นะให้ เอฟซีลุงเด่นเบิ่งในผู้น่ะมีแต่อัน
ลุงเด่นเออ จ้า
อื
ใหญ่ๆแมงวันเอาให้
ลุงเด่นบ่อยู่ลุงเด่นทำธุระ
ม ปาโตปาโต
นะ บักใหญ่เลย
โคตรพิเศษเลยเด้อเดี๋ยวว่ามันพิเศษหายเก่าละโดนแล้วโดนแล้วโอ้น้ำลายสออีกแล้ว
อ่ะตาเลจัดเลย
จ้ามื้อนี้ มื้อนี้อั่น
มา
จัดจุ
เอาท่านไหนน้องดาไอ้
มีรับบ่
ให้น้องดาน้องดาน้ำจิ้ม
ให้น้ำจิ้มปะ ให้น้ำ
จ้า
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเออเปื่อยๆ
จิ้ม
เอามื้อนี้ยายท่านเสียน
เลยพี่เอา เอาปักเขียวโยงๆเลยป่ะนี่
จัดจุปาน เฮ็ดนาในอำเภอนี่ล่ะมื้อนี้โอ้ยได้บักใหญ่เลยนี่นี่ถือใจคักนี่
พุ่นน่ะพื้นบางใหญ่ได้ใหญ่
เออมามาเนี่ย
มาเจ้า
ได้
น้องดาไอ้เป็นผู้ปรุงนั่นเรียกไอ้ ทำการเฉือนป่ะนี่โอ้เนื้อไหม
เนื้อก่อนบักใหญ่หนึ่ง
นี่นะ แน่นๆสดๆมื้อเช้านี่เลยเนาะ
จ้า
อือหือ
เอาไป รอของยาย
มันปลาทูน่าเด้
มันเป็นปลา
เออ
อครับเดี๋ยวนี้
ทูน่านะ
มาเป็นทุนน่ะ
มันแม่นเนื้อปลาทูน่าเด้อนี่
สิจัดเลี้ยงอย่างดีเลยโอ้ จังสี่ละเนาะสายเนื้อ
อ่า
ตับแม่งามงามแม่ตับ ใสดีเนาะน่ะเนาะ
อืมเต็มที่เลยตับนี่เทั้งได้ปริมาณเทั้งได้คุณภาพนำ
จ้า โอ้ยไปเนาะปาดออกให้จวดเลยวะ ถ้ายังด่าว่าเพื่อจะให้เฮาเหมือนนี่เลยเพราะว่า <laughs> ให้อีหลีเนาะ ถ้าน้องฝ้ายมาซื้อลุงเด่นมาซื้อกันคือยังกันพะนังว่า
มาบายตับเลย
อืม เอาพูน โอ้ตับงามอีหลี
ตับนี่เอากึ่งกึ่งลูกเต๋าก็ได้ครับ
นั่นเด้นั่นเด้ว่าเน้นๆเลยตับ
เน้นตับครับเน้นตับ
อาจสาวพิมพ์สิมาท่านก็ได้เด้อ
อืม อืมบัดนี้ก็มั่งกันแท้หน้าพี่น้องบัดนี้
เออใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ
โอ้ยคันแท้หน้าเหี่ยวขนาดเลยมื้อนี้ เน้นสันคันแท้เลยมื้อนี้
อ่า อืม
อ้าวมาแล้ว
ลุงเด่นว่าจะได้อู้ยิงดากระต้มขี้เพียมาละ
มาแล้วมาแล้ว ไว้หน่อยโพดบ่เลย
เปลี่ยนไฟไฟใหญ่ก็ได้
เฮ็ดอะไรเฮ็ดจูซื่อเดี๋ยวเฮาเฮาให้ซาตั้งหากอันนี้แค่กองนาซื่อนี่
โอ้อันนี้กองนา
นี่ เรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำจิ้ม
ทะเลสิเฮ็ดซานำเด้อจ้า
ต้องซาต้องซา
ซาดำซาคุยกับเขาเนาะ
อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือโรงเรียนวาน
จ้า
ลงลงควายนอน
โอ้ยเหลือสนลุงเด่นได้ว่าว่าแล้วก็ได้ ไอ้ก่อนสิไปก็อย่าได้รู้อาจจะไปซื้อจีนมาลาบให้อยากกินลาบ
น่านโอ้ย
ตีนบักงามอวบพันเนาะน่ะเนาะ
อ้า
ขั้นแท้หน้าขั้น
คือเด่งทางแนว
ยิงดา
หมอกเหง้า
ยิงดาเธอ ลูกโม่ดีบ่
<laughs> บ่ดีกับเตะเขาโก
เฮ้ยน้ำจิ้มยิงดาไหม
สิสู่สูตรลุงเด่นเขาเฮ็ดได้บ่บุ
เอ้า
ทุกที่ก็เป็นแต่แผนกอัน คิว ซี
ก็อาจสิแซ่บกว่าก็ได้ล่ะบ่แน่
อันนี้ บ่จำเป็นครับบ่จำเป็นต้อง
โอ
เอออีห้ยังก็
อืม
พื้นเบ้อเร่อเลยเด้อมื้อนี้เด้อ
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอพื้นบักใหญ่หนึง
บ่ใส่มีด บ่ใส่มีดก็ได้ครับของหมดเลยตัวนี้
บ่แม่นผ้าขี้ริ้วแล้วเด้มื้อนี้มื้อนี้
อืม
อ๋อหน้าสีให้เป็นพื้นเลยนะ
โอ
อืม้
เฮ้ยอยากกินเป็นได้อเนาะ
มันจังห่อได้
ลองซะบ่ลองซะบ่มื้อนี้
เอา นั่นนะ เขียนได้
ยายสิเอาอัน
อือ
นี่นี่นี่
ป่าเช็ดนาในอำเภอนี่ล่ะ
อ่าเสนายในอำเภอนี่พันไปเลย
นะห่อเลยห่อเลย
เอา
เดี๋ยวเทสน้ำจิ้มก่อน
อ๋อ
เทสน้ำจิ้มก่อนพี่น้อง
โอ้เฮ็ดเลี้ยงงามคักนั่นนั่นเลยก็ได้
เนาะอันนั้นเลย
ยายท่านสิกับพริกทอด
อืมเกียกต้มมิลีเลยเนี่ยจึงคือ
พริกหอม
งัวน้อยเกียกต้มแล้วมั้งเนี่ย
อื้อ
โอ้ยน้ำลายแตกเนาะ
อ่ะยิงได้เอาเอาเอา
ขอลองเทสด้วย
มาเลยผมไม่ได้ปรุงแต่งอยู่แล้ว
ไหน
กินได้เลย
พริกทอดหน่วยหนึ่ง
อืม
อืมอืมเฮ้ยดี
แท้ๆไว้บานนี้
โอ้
เพื่อนมื้อนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มักกะเสียเลยนะ
อืม
อืมยายท่านก็ขอจัดตัวนี้
ท่านเสียผ้า
อืม
อันยังก็ผ้าเช็ดหน้า
ปลาเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้า
ยายชอบ
เครื่องหมูตามมัน
อืม
อืม
เครื่องหมูจะฟ้อง
ยิงดาจัดตัดสิ
โอ้ใจเย็นๆมันเผ็ดมากเลยน้ำจิ้มมันจวด
จะ
เผ็ดผัก
แล้วเจ้าของก็เป็นผู้เฮ็ดเนาะ
เผ็ด เผ็ดแล้วก็ขม หวาน อืม
ครับมันไม่
อืม
คุณอ่ะเลิกลาบมั่วตาย
อืม
<laughs> ขันสุเทียบ่มีอยู่หนานี่สิน้ำลายไหลเลยเนาะ
อืม
<laughs> พอดีได้มาแล้วว่าเป็นหยัง
ไก่บ่ได้ได้บ้างอย่างเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายท่านสิลาบ
อืมกันแท้หน้า กันแท้หน้ากรุบกรอบมากเลย
อายายท่านศิลา
กรึบกรึบเนาะฟังแต่เสียงแบบ กระเหลือกตรง
อืม
เดี๋ยวท่านลาบเนาะ
ยายท่านศิลา
นาเล่อยู่ซอย
อ่ะ
ลาบ
อ๋อโอ้หลายเมนูมื้อนี้
อืม
ทั้งกองนาทั้งศิลาทั้งซีซ่า
คมยันหัวคนหัวลุกคือยุ่งเรียนมาอีตัวนี้
เอาแบบบางๆเอาบ่
เข้ากันละ
ซ้อมก่อน
ยาย ยายเอาบ่เอาบางๆบ่
เอาเลยซอยเลย
อืม
อันนี้ เด็กอนุบาลเนาะเนี่ย
อนุบาลสิขึ้นประถมละอ่ะ คอยไต่เต่าได้เรียนหนังสือสอบผ่านไปเที่ยละกัน จิกันเด้อลองเบิ่งลองเบิ่งยินได้อยากมา นี่
อืมเอาในล่ะเบาๆก่อนเดี๋ยวมันจังใจจะเคี้ยวง่าย
นี่จุ
แต่ว่าน้ำจิ้มนี่เผ็ดเด้อเผ็ดคัก
เต้ เอาละเด้อจ้า
อ้าว
ทางแหวก <laughs> รุ่น อืมขมครับอืม
ถ้าขม
ตายเถอะ
ยายท่านก็
มึงด่าไซโหแทบ ฮะ อืมหวานนะ
สินใหม่เนาะ
อืมอืม
อืม
คืออยู่คืออยู่
ยายท่านก็สิได้เป็นสายจุน้ำมูละบ่นี่
อืม
ยายกับลูก
ไปเด้อไปเด้อยาย พูดนะ
อ่ะอีกคำหนึ่งคำหนึ่งโอ้ยกล่องเสีย
พูดนะ
อืม
บางๆคือแค่นะ
มันก็ถ่ายหลักเนี่ย
ยายเอาบ่นั่น
เขาสา
ยายสดเบิ่งบ่นั่น <laughs> เฮาบ่มีกล่องหน้าพาเฮาไป
ลุงเด่น
บ่มีลุงเด่นมาเสีย
<laughs> ลุงเด่นมาแบบว่าให้ตั้งโตเลย
ลุงเด่นมาเนี่ยพาเสีย
ขาดบ่ได้แล้วเล่าเออ
ขาดบ่ได้ลุงเด่นนี่
ว่าแม่นบอกเฮาเอาจ้อนมายังว่ามันสิเพิ่มน้ำจิ้มติเอาจ้อนมาว่าซั่นจังได๋จังตัวกันกิน
สดจวบแล้วจ้ะ
อ้าวนี่นี่นี่มา
เมนูรักเมนูประจำไว้
มื้อนี้ขอยืม
ขอยืมนางเอกลุงเด่นเด้อสวัสดีค่ะพี่อ้อยหอยใหญ่ใส่ครก
มามามา
พี่อ้อย
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ต้องมาทบทวน
ลูกเบิดแท้
อ่าต้องมาทบทวนต้องมาทบทวน
พอเวลาได้เวลาพอดีเลย
อืมยังว่าแหงอยาก
อ่า
ขาดนางเอกอยู่นี่
มาเนี่ย stand standby ไว้ทาแล้วว่าต้องห่วงอ่าเดี๋ยวนาเล่
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ให้น้องอ้อยรับช่วงไอ้นั่นก่อนต่อ
เออ
เออแล้วนาเล่เฮ็ดเมนูอีก
จ้า
จะเด้อ
ค่ะอ่ะพี่อ้อยจัดเลยค่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งขมเลยเด้อ
เมื่อนี้อันว่าได้ขายของบ่
วันนี้หยุดค่ะวันนี้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วัน family
วัน family โอ้พอดีเลย
ไปเที่ยว
อืม
เดินซ้ายเดินซ้าย
ต้องออกคลิป
เอาเลยค่ะอ่ะ
โอ้ย
เอาได้ก่อน
เห็นเห็นน้องดากินตับเป็นตาเสียนะน้องชิม
เอาเลยค่ะ
โอ้ยดิ่งดิ่งแดงแดง
โอ้ขมคักเด้อ
ไอ้นี่นะนาเล่เฮ็ดตอนตอนอ่อมๆไปซื่อๆเด่น
กันแล้วอ้อม
อืม
ๆขนาดออก
ตอนพี่พี่ท่านเนี่ยเกิดเลยสั่งสั่งพี่พี่ได้
จ้า
อืมวาบโอ้โห
หวาน
อืม
สั่งสั่งกัน
ได้กินโดนแล้วแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมามาเมื่อนี้มื่อนี้ family มื่อนี้ family จัดเต็มเลย
ซาซิมิบ่
อืม
แต่ก็ในพันกินไปนี่
เอา
เฮ้ย
กินกองนาทาแล้วกับตะเล่นะ
อืม
เอาไว้น้องดามายังมาใกล้
อยากได้กันแท้
ปานในอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อไอ้
ปลา
ปลา
ปลาโอบ่
ปลาทูน่าแม่นก็
ๆมาติ
ครับเหรอ
มาจะกินได้นอนจะมูเพิ่นพันกินไป
โอ้ย
น้ำลายแตก
อืม
จัดนี่
อืมย่ายก็เอาอันจอผักกาดมา
ลอง
อืม
โอ้ยตายค่ะ
อืม
โอ้ยตาย
คันแท้มันอันปืนใหญ่โพดป่ะ
บืนบ่ไหวใหญ่
โอ้เขียงกับเขียง family ขนาดน้อยเขียงอะไร
ระดับ family
ทุกอย่าง family ก็
ส่งไงกับเขียงไง family กับเหลือหน่อย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อันทิพย์นะต้องเจอเจอเคียงใหญ่แทงฝ่ายจะถอยอัดเคียงใหญ่ๆเลย
เขียงไม่บักขามเลยเด้อ
จ้า
แทนเลยจี
แข่งลุงเด่นนั่นเลยอย่างเดียวบ่ว่ามันเลีย
อืมโอ้ส่งอ๋อส่ง Family จูอันบ้านเดี๋ยวนี้
อาจากละเด้อขึ้นประถมแล้วเด้ก็บ่แน่เด้
อืม
อันสอบผ่านมันก็แฮ่งไปเร็วๆเด้อล่ะ
ด้านนี้
อืมไม่ทัน
ช่องลุงเด่นแล้วหลบไปวะเนี่ย
เออ
ยายท่านยายท่านก็ขอพานกัน
อ๋อนั่นเลยสิ
เงินอ่ะอ๋อ
เออ
ของ
โอ้โห
จึ๊บ มันบ่มีโต๊ะเนาะเดี๋ยวกัน
นะเผ็ด
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกขอขออนุญาตลาบลาบแป๊บนึง
เดี๋ยวจะให้นาเล่ลาบไปจ้า ลาบนั่นมันก็ให้สาวๆ
อืม
อ่าจุไปเรื่อยๆก็เนาะเดี๋ยวให้นาเล่ลาบ
อืม
ออเดอร์เป็นวัน
เออผ่าเส้นหนาในอำเภอเด้อมาเด้อ
ว้า
อ่า เดี๋ยวมาตีมากินทั้งลาบกินทั้งซ่าเอาเลย
เฮ้ยหาเป็นหานายอำเภอแล้ว
อืมอย่าท่าน
นี่ซอยบาดนี้
อย่าท่านต้องสายลาบ
ถ้า
มันต้อง
ใส่ลาบจะใส่ของยายท่านนี่คือลาบแต่ไล่ แต่ลาบนี่ยายท่านก็
ถนัดนะนะ
ถนัดอยู่ แต่จูนี่ว่าปานใด
แล้วเรียกว่าน้องอ้อยนี่เก็บเงียบอย่างเดียวเนาะ
แรก อ้าวเสิร์ฟยาทันก่อน
โอ้
พี่อ้อยมา
น้ำตาลน้ำตาลบอก
จับยางแหลกเลย
สาวสาวสาวท่านนี้เก็บเงียบ
เก็บเงียบฝ่ายเก็บเงียบแผนกเก็บเงียบทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
อืม แต่ว่า
จ้ะ
อันท่านนี้เอาเสียงดังมักเสียงดังจ้ะท่าน
แผนกตรวจสอบ
เกลือเนาะยายท่านก็สิใส่เกลือเป็นหลัก นี่ล่ะ พริกผง
พริกอุบลเด้อเบาๆแน่เด้อ เพชรบังหันนี่เพชรคักเนาะยิงดา
เอาเรื่องข้างนอกอุบลนี่เนาะดิ
<laughs>
หัวหอม
เดี๋ยวท่านก็สิใส่ข้าวคั่วเข้าไป
ของดีมีที่อุบล
จ้ะยายท่าน
เนาะเด่นใส่ฟ้าเหลือง
มันเป็นของสไลด์
นะ
ฝาเหลือง
โอ้ เอาคมๆเลยเด้อ กินลาบคมๆมันจังแซ่บ
ไหนเนาะ
รุ่นยายท่านนี่มาต้องซิมละตี้
มาแล้วมาแล้ว
นัวได้ที่แล้ววะยาย
เอาเอาเออเอา
เดี๋ยวไฟเอาอันนี่ให้บ่
เอาสิโซดอันนี้บ่
เอาสดอันนี้ก่อน <laughs> เอาว่าหันกันเลยยายท่าน
คือสิโหดแท
เอ้ย
้
มาลาบยายท่านลาบเนื้อ
เอาซ้ำใหญ่ๆเลย
เนี่ยน้ำแข็งเสียจุ่มนะ
ๆอ่ะยายอ้อย
อืม
ซิมเบิงซิมเบิง
ซิมกันนะ
เอาเขาลงไปนอนใบอ้อยข้าวเหนียวเฮา
เอาขะลงควยนอนบ่คือลุงเด่นบ่คำใหญ่
อันก่อนซิมก่อน ก่อนเดี๋ยวจะเอาจังเขาน้ำก้น อืม
เป็นไง
ปิดแก๊สให้หน่อย
จางบ่
แซ่บ ผมอีกนิดนึงกระแสบอยู่
ชิมมันกันเด้อ
ถ้าน้องดานี่ต้องทมกันนิดนิด
จัดไป
ดาเรามักขมตัว
แม่นบ่
อืม
แต่มาขมแต่บ่ว่าสู่เผ็ดปานใด
อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แล้วคือแต่ว่า
อืมแซ่บแล้ว
จางผิด
จ้ะ
ครับอยู่
อ่ะมึงตะเลสิ
เดี๋ยวท่านมาจางเพชร
เลสิตรวจสอบให้
คำซิมเนี่ยเนี่ย
นี่
<laughs> มันคำซิม
คำซิม
เออ
ไว้ผม
มา
ได้ไป
อืม
อืม
ท่านต้องเอา
ผู้ตรวจสอบ
กินเข้าไป
นี่อีกจักหน่อย
อืมเดี๋ยวองค์เขาลงควยนอนนะบัดที่นี้
กินเข้าไป
เอ้ย
มือนี้นาเลสเป็นคน
ปวดตัวปวดตัวโอ้คือขวานคักแค่วะเฮ้ย
เออ ของดี
แห้งขวานแห้งนัวแห้งขวานแห้งแขนด้วยคนน่ะ
อ่าอ่า
เอาใส่หมดเลยนะเด็ก
เนื้อ
เออ
อ่าน
เถอะ
มาสะทอติ
อืม
เสียบอยู่น้ำมูนี่ตัวนี้ของ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าซ่าเนาะ
อืมนี่ซาซะ
เห็นจังซี่นี่คือทอดลุงเด่นเด้
อืม
อืมไอ้ น้ำลายหน่อยโจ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 อยู่ทางไหนพุ่นแล้ว
อาบเข้าไป อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นเขาแก้มือได้ตลอด
เกลือ
กินเพียดอกติ
อืม
อืม
ใส่เกลือ
เกลือเป็นหลักครับ อันนี้ก็แห้งรักคักเนี่ย
ขาดบ่ได้
<laughs> หลายหลักแล้วเด้ตาสาม
เพิ่นมาเบิ่งดอกมาเบิ่งดอกบ่เห็น
สองสามเมนูดิ
เออ
เออ
อืม
ปิดกล่องจังว่าเด้ นี่ค่ะเนาะโอ้ย
โอ้ยพ่อพ่อพ่อนั่นนี่
อู้ยายว่ามันสิขมแห้งเต
หาหมองว่างมาเนี่ย
ผมบ่ ใส่
โอ้ยายมักฝาเหลียง
อืม
มันบ่ขมโพดมันว่ายายบ่ขมปี๊ดเลยเนาะ
พอพอพอสั่นนะเติมอีกนะนะ
<laughs>
อ่า
อ่า
จองพริกออกไปซ้ำกัน
ของอร่อย ดู
คนนะ
โอ้
คนนะคนนะ
โอ้
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจครับ
เขียวเลยเว้ย มื้อนี้มื้อนี้เอาใส่อัน
น้ำเขียวเลย
อืม
พริกลุงเด่นบ่
อืม
มือพริกนี่เอา
ว้านี่ก็
ใส่สาวอุบลคือเก่า
พริกแบบ เฮาใส่แบบอีสาน
อ้าวประมาณนี้ก่อน
โอ้คุณยายนั่งมาเอิ้นเล่าแนวมากินลาบ ยายยายมากินลาบ
กินข้าว
มามา
อืม
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาไปกินกับ
โอ้นี่ก็กินขี้คือกันละเจ้านี่
โอ้ อันนี้ก็กินทีคือกันนะ
เต็มเลย
นี่ก็กินหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้เออนักกินขี้ก็ได้เด้อ
อ่ามื้อนี้จัดไปหลายๆเมนูเลยอ่ะ
อื ม
สาธุ
มื้อนี้ลาบอย่างเดียวซ่าลาบ
อืมสายเหนืออย่างเดียวมื้อนี้
สายเนื้ออย่างเดียวมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าถ้านั่งกินพร้อมกันเลยเนาะจ้า
สิให้ไปกินกับยายเฒ่าแม่น
อ่า เที่ยงบ่
เอายายไว้จังได
อันนี้ต้นหอม
อ่าบรรเลงแล้วบรรเลง
แกเราเด้อพี่น้องคนนี้
โอ้ย
แล้ว
รวยนี่เลย
ซาซาสิ
อืมซ่าซ่าซ่าพร้อมบรรเลงแล้ว
โอ้ ย
โจ๊กข้าวเหนียวฮ้อนๆออกมาเลยวันนี้
มา
โอ้ยกล่องหลังขึ้นนั่นเนี่ยมาคัดเนาะน้องพิมพ์ เออ
<laughs> จังว่าเป็นจังไดก็คือโดนขย้ำโดนกัดคักแน่เถอะผู้
<laughs> มาเคลื่อนดิ
<laughs> รูปโส
สัตว์ป่า
ต่อสู้คักโพดเว้ย
อืมนะ
อืม
เอาน้ำเดี๋ยวไว้
เอาคิวซีตรวจสอบไปคิวซี
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาข้าวเหนียวขึ้นมาเลย
ใส่เข้าไปมันบดนี่ทั่วถึงใจ
มาต้องตรวจสอบแล้วอะซิมกินรสอ่ะเนาะ
จัดเข้าไป
กินเลยบ่ซิมแล้วบ่มีซิมแล้ว
อืม
นี่ซิมเลยติ
จวดจานเลย
รุ่นนี้ยังได้กับเสียบ
บ่เน้นเข่าเนาะอู้เขาก็ฮ้อน
เอาว่าเน้นเข่าดิ
อ๋อ เราเราจะเน้นเนื้อ
เต็มคำแล้วเต็มคำแล้วว่าเน้นเข่า
อ่ะชิมชิมดูชิมดู
เฮาเฮาสิเอากล้วยอย่างเดียว
อืม นี่ค่ะพี่น้องคะมาเด้อกินซ่าน้ำกันจ้า
เป็นไงเบิ่ง ซิม จานทะเลฝีมือ
อืม
อืม
อืม ผม
อืมผมอำลำ
อืมผมตายบ่เอาเลี้ยงสิ
<laughs>
ที่มันเป็นสัมผัสกับคนเนาะ
นี่แหละ
อืม
หน้าหนาวแล้วต้องสะสมโปรตีนไขมันเด้อ <laughs> หลายๆเด้อ
อืม
อืม
ผู้ใดบ่มีครูเอ้ยละแซวหลายคนเลยเนาะผู้
ผมต่อยเบิ่ม
อืม
ใดบ่มีครู
สิว่าได้กินเป็นโตบ่เหรอสะสมโปรตีน
<laughs> จักสิอบอุ่นเด
โอ้ย
ขาดหลายอยู่เด้
้
ท่านในท่าน
อ
เออ
แซ่บๆได้ไฟอันซ่า
อืม จ้าเดี๋ยวอย่าไผสิตั้งกล้องนั่งกินเลยจ้า
พริกอุบลนี่ได้เรื่องคักอยู่เด้อ
เอาคำใหญ่ๆได้ไฟ
จ้า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งข้าวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวกินเออชดเชยให้โรงเรียนนำโอ้โรงไฟนอน
<laughs> จ้า
อืม
อ่ะนี่
ในโรงเรียนว่า
เออ
อืม
คำนี้นะคือลุงเด่นเนอะคำนี้อ่ะ
นั่นดิ
เออ
อืม
เสยคักเสยแน่เลยติ
อืม
โอ้ยนอโอ้ยนอเลยติ
ก็นั่งกินกันยาวๆค่ะแล้วเนาะ
เอาดายกกระติบเขาให้
มัน
อิ่มบ่แห้งแล้ว
อิ่มแล้วแล้วเด้
ย้อนยายท่านว่ายายเฮ็ดหน้าอยู่เด้อ
เอามาเนี่ยนะ
เออ
ว่าซั่น
ยายเฮ็ดหน้าเลยยกกัน
จ้า
กิน
กระติกเขาให้น้องอ้อยเลยบ่อยากให้น้องอ้อยถามแหมงวดก้อนนี่โว้ย
อืม จ้า
ยายท่าน
เสียฟอร์มยายท่านหมด
ถามหาเขายายท่าน
ค่ะ
นะครับ
จากคลิปนี้อันน้องฝ่ายกับตาเล่กับพี่อ้อยกับคุณยายท่านกะสิขอนั่งกินกันไปก็เอ่อนี่เนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็สิยาวแล้ว
แต่ว่า แซ่บนัวๆค่ะ
เพราะว่า
อืม
ตั้งแต่ไปซื้อซีนอหย่างมากอะนี่แล้วก็กาเมื่อนี้น้องฝ่ายก็ขอขอบคุณตาเล่ที่มาเป็นพ่อครัวขอบคุณพี่อ้อยมานั่งกินข้าวน้ำ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
กันขอบคุณยายท่านขอบคุณหญิงดา
ครับ
ค่ะ นี่
ขอบคุณช่อง Family น้ำที่หาแนวแซ่บๆมาให้นาเล่กินน้ำ
จ้า ค่ะ
อืม
ค่ะมื้อนี้น้อง
แซ่บนัวๆ
ของมัก
จ้า
อืมเออ
ผักกันแยง
ผักกระแยง
เดี๋ยวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้
ค่ะ
อที่ช่วยกันติดตามให้เป็นกำลังใจให้
จ้าขอบคุณเอฟ ซี ที่แน่ๆก็ขอขอบคุณอันพี่ๆพี่ป้าน้าอาเอฟ
อืม ครับ
ซี ทุกๆท่านนั่นแหละ
ครับ
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่กด แชร์กดติดตาม ให้กับช่องครัวลุงเด่น Family นะคะวันนี้กะ อ่าไปแล้วเนาะพี่อ้อยเนาะ
ไปละไปละไปละค่ะขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี
ค่ะ
น้องสายนะจ๊ะเนาะน่ารัก
จ้า
ขอล่าขอล่าขอล่าแฟนๆคนนะครับเพราะไม่ได้เพราะท่านขอล่า
พี่อ้อยก็ยังอยู่อยู่นะคะแต่ <laughs> ค่ะ
ปั้นเข่าเอ้ย
จ้านางกินไปเรื่อยๆค่ะล่าแต่
เออ ครับ
แต่ว่า
อัน
อันนี้ขอ
จะมาจะเสียมาไล่
เห็นยาก
ขอยัง
ด้วย
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับเออพี่น้องครับขอบคุณที่ทุกท่านครับผม
<laughs> ค่ะนั่ง จ้าสวัสดีค่ะ
เอาบ่มือแดง
จ้า
เอาน้ำ
บาโกแดงๆแบบนี้
กิน
เออ
ช่วยช่วยต่อช่วยต่อ
ทั้งกินทั้งเผ็ด
อืม
แซ่บแซ่บ
ของอ่อน
อันสดน้ำแกงผักยาท่านก็ได้เด้นั่นจอผักกาดอืม
ผู้ใดเผ็ดก็มาสดจอผักกาดเด้อ
อืม
ตะเกียบตะเกียบบ้านอื่นต้องใส่กินกับหมูกระทะเนาะ
จ้า จ้าโอเคนะคะ
ตะเกียบบ้านนี้กินซะพิซซ่า
ไปแล้วค่ะ
ครับผม